สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมวีระพลการช่างเช่นเคยนะครับ ผู้ดำเนินรายการนะครับ แล้วก็ดำเนินรายการแต่เพียงผู้เดียวนะครับ วันนี้ก็ ว่าด้วยกับ Honda Scoopy นะครับ รุ่น สองพันยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม หรือเปล่าไม่รู้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ยังไม่เคยได้ service เลยรถรุ่นนี้ เคยเจอคันนึง เป็นน้องผู้หญิงขับมา น็อตชามหน้าหลุดนะครับ เคยเจอคันเดียว อันนั้นก็ถอดมาขันน็อตชามหน้าให้น้อง แล้วก็ขี่กลับบ้านไปได้เลยนะครับ ผมก็ใช้รุ่นนี้อยู่ แต่เป็นรุ่นกุญแจนะครับ เพราะว่า เราเป็นช่างเรารู้ดีว่า เวลา service เวลาซ่อมบำรุงเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูง นะครับ ไอ้รุ่นกุญแจ smart key เนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เวลามันเป็นล้อแม็กเนี่ย เปลี่ยนยางเนี่ย เส้นหนึ่งก็มี ถ้าเอายี่ห้อเนี่ย ดันลอปเนี่ย น่าจะมีอยู่เกือบ ร่วมร่วมพันหรือพันขึ้นนะ ล้อเดียว นะครับ พวก ไอ อาร์ ซี มิชลินก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับ ก็เลยเลือกเลือก ผมก็เลยเลือกใช้รุ่นนี้สีนี้แหละ คันนี้แหละ เพราะว่า ยางนอกหน้ายางนอก หน้าหลังเนี่ย สองเส้นเนี่ย เงินพันหนึ่งมันซื้อพอดี นะครับ แล้วก็ยางในอีกต่างหาก นะครับไป เดี๋ยวจะโดนด่า พูดมากหรืออะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมเป็นพนักงานเก่าที่พูดมากนิดนึง แล้วก็ อยากจะอธิบายที่ไปที่มาของ หน้างานแต่ละหน้างานก็ปะปนกันไป พูดน้อยบ้าง พูดมากบ้าง ถ้าไม่พูดเลยเขาก็จะว่าคนใบ้จะทำคลิปมาทำไมไม่พูดอีก นะครับ ว่าด้วยสกูปปี้คันนี้นะครับ สีนี้นะครับ ป้ายทะเบียนกรุงเทพ นะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์ก่อน พี่ลูกค้าอยากล้างชุดข้างนะครับ รุ่นนี้ต้องแตะตรงนี้ก่อนนะ แตะปุ่มกดสตาร์ทก่อน เลขไมล์ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นสองหมื่นสามพันโลนะครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดกิโลนะครับ ลูกค้าอยากล้างชุดข้างแล้วก็ดูพวกสายพานพวกเม็ดนะครับ เนี่ยถ้าชุดนี้มันพังมันแพงครับ มันเทคโนโลยีสูงเกินไปบางทีมันก็ไม่เหมาะสมกับ การใช้งานจริงครับ เพราะว่าการใช้งานจริงเนี่ยมันมันไม่ใช่ ว่าจะ สวยหรูเกินไปนะครับ บางที มีลูกค้าหลายคนนะ กลับบ้านไม่ได้ รุ่นเนี้ย รีโมทมันล็อกครับ แล้วลูกค้าเปิดไม่เป็น หลายคนนะที่เคยมาตามให้ผมไปเปิดให้ ถอดน็อตตัวนี้ออกก่อน หกเหลี่ยม เดี๋ยวจะพาดูว่ารถรุ่นเนี้ย เลขไมล์สองหมื่นสามพันกิโลเนี่ย สภาพสายพานเป็นยังไง แล้วก็ เม็ดเป็นยังไง นะครับ ชามเม็ดเป็นยังไง มันต้องเปิดฝานี้ออกก่อน มันมีน็อตตัวหนึ่งหนูฝังอยู่ข้างใน เนี่ยตัวเนี้ย ถ้าไม่ถอดน็อตตัวนี้เรางัดแทบตายมันก็ไม่ออกเลยบางที เราคิดว่ามันจะไม่มีน็อตซ่อนอยู่ข้างในนี่ไง ตอนนี้ถอดสายเบรกก่อนครับ เขาใช้เยอะกว่ารถผมนะ รถคันนี้รถผมวิ่งซื้อมาวิ่งอะไรผมยังใช้แค่หมื่นกว่าโลเอง ดำเวียดนาม บางคนก็เรียกเทาเวียดนาม ไม่รู้กรองอากาศเปลี่ยนยังไม่รู้เดี๋ยวขอดูให้ดู ตัวนี้อันนี้ตัวนี้ตัวทีเข้าไม่ได้นะครับ ต้องใช้ประแจแหวนข้างไข หมดยัง ดังไม่หมด เหลือตัวกลางอีก มันน่าจะหมดแล้วนะ ใช้กำปั้น หน้าตากำปั้นก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยครับทำไว้ อีกฝั่งหนึ่งเป็นเกลียว M เอ็ม แปด อีกฝั่งหนึ่งเป็นเกลียว เอ็ม หก นะครับ ก็เจาะรูเพลากลางไว้กระตุกน็อตกระตุกอะไรออก เดี๋ยวก็คงต้องเดี๋ยวล้างให้ใหม่ครับเดี๋ยวดูสภาพ รถแถวนี้มันเป็นอย่างนี้แหละ ถ้ารถขี่ แถว อำเภอพระสมุทรเจดีย์ยิ่งขี่อยู่แถวศาลาแดงวัดคู่สร้างนะโอ้โห ดูไม่ได้ครับโครงเครื่องหักเป็นว่าเล่นหมด ถอดกองมาดูก่อน จะได้ซื้อมาทีเดียวเลย สภาพนี้ก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับ สภาพนี้เปลี่ยนได้แล้ว แล้วก็สายพาน สายพานสองหมื่นโลก็เริ่มแตกลายงานแล้ว รถรุ่นใหม่ๆนี่ไม่ค่อยไม่ค่อย ผมว่ามันไม่ค่อยจะ ถึกเท่าไหร่นะ แต่พวก รหัสสายพานที่มันเป็นฟันบนแบบเนี้ยไม่ค่อย ไม่ค่อยจะถึกทนเหมือนพวก สายพานคลิกร้อยยี่สิบห้ารุ่นเก่า ที่มันเป็นรหัส เค แซด อาร์ อันนั้นทนมาก บางคันใช้ห้าหกหมื่นโลยัง ยังสวยๆอยู่เลย เนี่ยฝุ่นมันเยอะครับ ต้องถอดล้าง ล้างทุกสองหมื่นกว่าโลนี่แหละกำลังดี บางคนเขาก็ล้างทุกหมื่นโล เนี่ยน็อตมันไม่ค่อยแน่นแล้วนะถึงว่าไอ้คันนั้นมันหลุดกระตุกนิดเดียวหลุดเลย ก็ไม่มีอะไรมาก นี่ครับ สภาพชามเม็ดก็ยังชามใบพัดลมก็ยังสวยอยู่ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ใหม่ เค สอง เอฟ รุ่นนี้รหัสอะไรรุ่นนี้ เค สอง เอฟ นะครับ รุ่นนี้เม็ดตุ้มน้ำหนักใหญ่ครับ ใหญ่พอๆ พี ซี เอ็กซ์ เลยแต่รูเล็ก รูในเล็ก รูในใหญ่ก็จริงแต่รูในเล็ก เขาเรียกว่ามันเบาครับ ผมว่าเหมือนน็อตจะหลวมนะรถคันนี้ เนี่ยเห็นไหมตัวนี้มันฟรีได้เนี่ยน็อตมันหลวม เดี๋ยวผมต้องถอดดูรถผมละ เดี๋ยวเวลาวิ่งอะไรไกลๆเนี่ยมันหลุด เนี่ยน็อตรุ่นนี้มันหลวมนะเนี่ย เกิดจากการขยับตัวได้นะไอ้รอยสนิมอย่างเงี้ย เนี่ยเกิดจากรอยขยับตัวได้ อ่า ว่าด้วยสายพานครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาสายพานที่มัน อ่ะ เดี๋ยวผมจะไม่เทียบสายพาน จะเอาสายพานที่มันเป็น ฟันบน กับไม่มีฟันบนเนี่ยมาเทียบกันให้ดู นะครับ อันนี้มันเป็นของรหัส เค วี บี พวกคลิกไอคลิกเก่า นะครับ เนี่ยเห็นไหม ที่ผมเปลี่ยนออกเนี่ย เห็นไหมสภาพสายพานยังไม่มีแตกเลยนะ อันนี้ก็ใช้มานานเหมือนกันรถพวกเนี้ยเนี่ยเห็นไหมไม่มีแตก แต่เรามาดูสายพานร่องบน เฟืองบนนะครับ นี่นี่เลขไมล์สองหมื่นโล ดูสภาพสายพาน อันนี้ยังผมผมจะไม่ได้ ผมไม่หักนะ ผมไม่หักนะ เดี๋ยวให้กล้องมันโฟกัสก่อน เดี๋ยวจะหาว่าผมนู่นนี่นั่นอีก สายพานร่องเฟืองบนเนี่ยมันจะแตกไวเห็นไหม นี่สภาพนี้เริ่มแตกแล้ว นี่ครับ นี่เห็นไหม มันไม่โฟกัส นี่เห็นไหม อันนี้ไม่ได้หักนะเนี่ย ไม่ได้โจมตีเขานะ นี่ นี่แตกหมดแล้วเนี่ย สองหมื่นโล แล้วลองหักดูเลย ไม่ต้องหักหรอกครับ แค่เรารู้ว่ามันแตกในลักษณะนี้มันก็เตือนเราแล้วว่า มันหักในลักษณะ มันไม่ต้องหักเลยเนี่ย สายพานเริ่มแตกแล้ว สองหมื่นโลนะครับ เมื่อก่อนผมเคยบอกให้ลูกค้าเปลี่ยนสายพานทุก ทุก สามหมื่นห้าพัน โลไม่เกิน สี่หมื่น โล นะครับ ถือว่าอยู่ในระยะปลอดภัยนะ สำหรับรถพวกที่มันไม่เป็นสายพานฟันบนอย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ย ต่อให้เราหักก็ยังไม่เจอรอยแตก แต่รุ่นใหม่ๆนี้ ไม่ต้องหักก็เจอรอยแตกนะครับ ประมาณนี้ เทียบกัน เทียบกันบ่ได้เลย อันนี้เป็นรหัส เค วี บี เก้าศูนย์หนึ่ง น่าจะเป็นคลิกไอนะครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบว่าเม็ดตุ้มน้ำหนักมันยังกลมดีอยู่ไหม นี่ ในสภาพเม็ดตุ้มน้ำหนักก็ยังพอดีอยู่ ร่องชาม บูชชามเป็นยังไงบ้าง เริ่มเป็นสนิมแล้ว บอกตรงครับ รถรุ่นใหม่ๆทุกวันนี้อายุงานสั้นครับ เดี๋ยวดูตัวเลื่อนเนี่ย ตัวเลื่อนก็ไปหมดแล้ว อ่า สิ่งที่ต้องเห็นคือต้องสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนคือมีกรองอากาศกับตัวเลื่อนครับ แล้วก็สายพาน สามอย่าง เดี๋ยวผมออกไปซื้อก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปตอนประกอบ ให้ดูอีกทีนึง ตอนนี้ขอตรวจสภาพก่อน แล้วก็เดี๋ยวล้างพวก ผ้าคงผ้าคลัตช์ให้เรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวออกไปซื้ออะไรร้านทอมครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ อยากได้อะไรเครื่องยนต์ชิ้นส่วนไหน อยากได้อะไรภายนอกชิ้นส่วนไหนของรถจักรยานยนต์ Honda Yamaha ติดต่อสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สอง สอง ห้า สอง เก้า ครับ ติดต่อได้ตั้งแต่ แปดโมงถึง หกโมงเย็นนะครับ ร้านทอมอะไรมอเตอร์ไซค์นะครับ อยู่ซอยสุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบสี่ นะครับ ซอยวัดชมนิมิตร ตำบลบางจาก อำเภอพระประแดงนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนอยู่แถวแถวพระประแดง พระสมุทรเจดีย์นะครับ ประชาอุทิศคลองสวนคลองมอนก็ลองมาติดต่อสอบถามทางร้านได้นะครับ ถ้าเข้าจากปากซอย เลยเข้าจากปากซอยไปประมาณ สี่ร้อย เมตร อยู่ฝั่งขวานะครับ ถ้าเข้ามาจากหลังวัดชมนะครับ เลยวัดมาจะอยู่ประมาณ หกร้อย เมตร อยู่ซ้ายมือนะครับ บอกว่ามาจากวีระพลการช่างครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผู้สนับสนุนรายการช่อง YouTube วีระพลการช่างนะครับ เบอร์โทรส่วนตัวผมก็ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง สี่ ครับ เก้าโมงถึงสองทุ่มครับ ติดต่อได้เลยนะครับ พูดคุยกันได้นะครับ หรือจะว่าหรือจะโทรมาหลอกถามเรื่องราคาก็ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่บอกคุณหรอก เพราะว่า อะไรก็แล้วแต่ที่ยังไม่เห็นหน้างานเนี่ย มันคาดการณ์ไม่ได้ แค่ประเมินได้อย่างเดียวนะครับ มีน้อยมีมากมาคุยกันก่อนนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง สี่ นะครับ เบอร์โทรส่วนตัวผมนะครับ ติดต่อได้ตั้งแต่ เก้าโมงถึงสองทุ่มนะครับ ถ้าผมไม่รับก็เว้นระยะโทรครับ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะรำคาญนะครับ เดี๋ยวผมจะรับให้ แต่ถ้าผมติดงานอยู่บางทีผมก็อาจจะไม่ได้เดินไปรับนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นการให้กำลังใจผมได้ทำคลิปออกมาให้ดูอย่างสม่ำเสมอนะครับ สวัสดีครับ